กับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน กลับมาพ้อกันนะครับ กับคลิปแรกนะ เป็นจังไดฟื้นกันแล้วบ่ <laughs> เลขก็ได้บ่ถึกนะครับ จับผิด นะคัดผิดนะครับ อ่าอันนี้เป็นอันที่ผมลงให้เบิ่งตั้งแต่คลิปแรกของ งวดที่แล้วเลยนะครับ กับเลือกเอาบ่ถึกคือเก่านะ คลิปแรกที่ผมลงมีหนึ่งสี่ เข่าอยู่นะแต่เฮาบ่ได้เลือกเอามาเลือกเอาพี่สองห้า ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดสองเก้าเจ็ด ห้าแปดนะ ไปพะวงกับเลขวิ่งโพดนะครับ วิ่งหา หาบ่เข้านะ หนึ่งหามันก็ไปออกออมสินพุ่นเนาะมันบ่เข้าอันนี้เลขวิ่งกับให้วิ่งหาไปก็บ่เข้านะครับ สูตรนี้มันเดินเดี๋ยวเราก็เอาสูตรนี้มาใส่ต่อนะครับพันบวกพัน นะแล้วก็แสนบวกสิบบน บวกห้าคงที่นี่ก็เดี๋ยวเอามาใส่ต่อนะครับ เอาเลขล่างก่อนเนาะ เอาเอาแต้มก่อนนะเอาแต้ม แต้ม เจ็ดหกห้าสี่สามเข้าที่แต้มห้านะครับ แต้มนี่ก็ใส่มาหลายงวดนะครับ เอ่อ เดี๋ยวหาก่อนไหม แต้มนะครับ เดี๋ยวงวดนี้เอาอ่าเอาแต้มกับเด่นไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยจับอันนี้แต้มนะครับที่ใส่มา อันนี้ผมเขียนไว้ ในเล่มใหญ่ของผมนะครับเจ็ดหกห้าสี่สามนะเจ็ดหกห้าสี่สามกับที่ที่พี่น้องเห็นนั่นแหละ ทั้งเบิดมันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดงวด สิบเจ็ดงวดผิดไปงวดหนึ่งนะครับ สิบเจ็ดงวดผิดไปงวดหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งงวดนี้ก่อน วันนี้เลขออก เอ่อ นี่เนาะ ห้าห้าเจ็ดเก้านะครับห้าเจ็ดเก้าเป็นเลขเรียงนะ เลขเรียงห้าเจ็ดเก้า ข้างล่างออกหนึ่งสี่ งวดนี้ก็ต้องใช้เจ็ด บวกเก้าบวกสี่นะครับ ไม่ปากกากระบอกออก เอาสีแดงเนาะ <coughs> เจ็ดบวกเก้า บวกสี่ เจ็ดเก้าสี่เป็นเท่าไหร่นี่ เป็นศูนย์ นะครับ เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก หกบวกสี่ ได้ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก แต้มนะครับงวดนี้ศูนย์เก้าแปดเจ็ดหก อันนี้ออกหนึ่งสี่เดี๋ยวเขียนใส่ก่อน อืมไปใส่บุปากกาก็ได้ กับเขาที่แต้มหานะครับ สูตรมันก็ใช้สิบบนนะครับสิบบนบวก สิบบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างแล้วก็ลดแต้มนะครับไปเฮ็ดเบิ้งนะสำหรับ พี่น้องที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับ สิบบนบวกหน่วยบนแล้วก็ลดแต้มเดี๋ยวผมจะเขียนใส่กระดาษไอ้ตัวใหญ่ให้ เขียนใส่นี้เลย คลิปแรกๆนี่แหละมันสำคัญนะ แต้มนะครับแต้มล่างเด้อ อ่า ศูนย์ เก้าแปด เจ็ด หกเป็นแบบหาตัวนะครับ เป็นแบบหาตัวเดี๋ยวเขาจังอ่า หาตัวมาจับนะครับ หาตัวมาจับ ว่ามันสิ ขนาดหูแต้มเราก็ยังจับบ่ถือคือเก่านะครับเลขก็ได้ <laughs> ผมก็ได้ พี่น้องก็สิจับบ่ถือคือกันแล้วว่าเพราะว่า ถ้าผู้ใดเป็นนักคิดนักคำนวณนะ รู้สึกว่า สูตรมันก็สิหลุดหลายอยู่ดอกว่าหลายๆท่าน เดี๋ยวผมเบิ่งสูตรเด็ดก่อนพันบวกพัน เพิ่มหนึ่งลดหนึ่งเนาะ สูตรที่ได้หนึ่งสองสามมันเข้าที่เลขหนึ่งเนาะมันออกอ่าหนึ่งสี่ แต่เฮาจับก็จับได้แค่หนึ่งห้ามันบ่มีเลขสี่ไหมในสูตรเฮามันบ่มีเลขสี่อันนี้ก็หนึ่งสองเจ็ดเข้าที่เลขหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งวันนี้นะเอาพันบวกพันก่อน พันบวกพันเพิ่มหนึ่งลดหนึ่ง หน่วยสิบร้อยพันพันคืนนี้นะครับ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดเพิ่มหนึ่งลดหนึ่งเนาะ ตัวเด่นนะครับ อันนี้แต้ม อันนี้เด่น เจ็ด แปดเก้า เจ็ดแปดเก้า เด่นสูตรที่สอง ไงล่ะว่าหันก็คือจับอยู่กระดาษก็ได้ <laughs> โอ้ย เออ แสนบวกสิบบนนะครับ แสนบวกสิบบน ได้เท่าไหร่ก็ลดแล้วก็ตัวแรกนี่ให้บวกห้าคงที่ไปนะครับ แสนบวกสิบบนก่อนเด้อ แสน ก็คือหกบวกสิบบนก็คือเจ็ดนะครับหกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสาม หกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสาม ได้เลข สาม ลดหนึ่งก็เท่ากับสอง สอง อ่าสาม สามบวกห้าเท่ากับแปด นะสูตรที่สอง ซึ่งมันชนกันอยู่ที่เลขแปดแล้วนะครับสองสูตร ชนกันอยู่ที่เลขแปดสองสูตรอ่าแปดอะไรได้หกแปดอะไรได้เจ็ด แปดอะไรได้แปด แปดอะไรได้เก้าแปดอะไรได้ศูนย์ก็ว่าไปนะเพราะว่ามันเด่นอยู่สองตัวแล้วคือเลขแปดนะเดี๋ยวเสียเอา อ่าสูตรเด่นๆมาใส่อีกนะครับ แล้วก็สูตรแต้มนี้ เดี๋ยวผมคิดเพิ่มให้นะครับอีกจากสูตรหรือสองสูตรนะแต่ที่แน่ๆมีแล้วอีกสูตรหนึ่งก็ทั้งหมดเป็นสองสูตรแต่เดี๋ยวผมเช็คให้ละเอียดก่อนเดี๋ยวผมมาลงให้นะครับ แล้วมื้อนี้ก็จะหาแต้มอีกให้มันได้จากสามสูตรแล้วเอามาชนกันนะครับเพื่อความแม่นยำเนาะ แต่ว่าเราก็บ่ได้เอาเบิดทุกตัวนะหาตัวมันก็ห่วยจับอีหลีมันก็หาสิบห้าสิบชุดนะครับมันบ่ไหวมันหลายเกิน เราก็หาตัวเด่นมา ถ้าตัวเด่น แล้วก็เอามาจับกับแต้มนะครับ จับกับแต้มปุ๊บ ถ้าเกิดว่าเขามีแต้มจากสองสูตรหรือสามสูตรนะครับมันก็สิเหลือเอาตัวชนมันก็สิเหลือน้อยตัวลงนะครับมันจะเฮ็ดให้เลขเหลือน้อยตัวนะ ที่แน่ๆแต้มนี้ ถ้าผมจำบ่ผิดนะ หกเจ็ดแปดครับคือตัวชนนะแต้มชนหกเจ็ดแปดถ้าผมจำบ่ผิดเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมสิมาลงให้เบิ่งทีหลังนะครับ ผมบ่ได้เอาไอ้นี่ผมขอเช็คให้ละเอียดอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ อืม อันนี้ แต้มล่างอีกอันนึงก็ได้มันจะได้เป็นเลขคี่นะครับผมจะเน้นเป็นเลขคี่นะ สามห้าเจ็ด ก็เน้นไปที่สองหาคุณแล้วเพราะว่าออมสินมันออกหนึ่งหาเนาะ ผมลดบ่เบิดนะครับ ออมสินนี่ จริงๆแล้วถ้าลดหกหางนะจังใดก็ถือนะครับ แต่ผมลดให้บ่เบิดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ ผลหนึ่งหาไปจังซั่นมันบ่แม่นหนึ่งสี่เด้ที่คัดเอาก็ได้หกแต้มเนาะแต่จริงๆแล้วเพราะว่าสูตรนี้มัน สูตรแต้มรวมแต่สูตรนี้มัน มันมีหลุดนะครับมีเข้ามีหลุด ผมก็เลยบ่บ่ปักใจปานใดไอ้ สูตรแต้มนะ ก็จริงๆก็ใส่มาโดน โดนเติบ จนเก่าแล้วล่ะแต่มันก็มีหลุดอยู่จังงวดล่ะแล้วมันกลับมาเข้าอีก สองสาม งวดมั้ง เออนี่ ถ้าพี่น้องที่ติดตามอยู่ก่อนถ้าจำได้นะครับมันเป็นแต้มอ่า แต้มรวมสองตัวล่างนะช่วงหลังมันมันมีหลุดนะผมก็เลยบ่ได้เอามาใส่เห็นบ่ มันมีหลุดมันก็กลับมาเข้าแล้วก็หลุด แล้วงวดว่าหันมันได้เป็นแต้มขี้นะครับ เป็นแต้มขี้ที่นี่ อ่ะเดี๋ยวโอเค เอาคร่าวๆก่อนเอางวดงวดนี้เลยก็ได้ เอามาบวกใส่กันทีเดียวเดี๋ยวกระดาษอันอื่นเฮ็ดก่อน สิบครั้งที่หนึ่ง เอาหลักสิบ หลักสิบครั้งที่หนึ่งนะครับ สิบครั้งที่หนึ่งก็คือ เลขสี่ นะเลขสี่ สิบครั้งที่หนึ่งคือเลขสี่นะ เบิ่งของเก่านี่แหละ ว่ามันสิได้ตัวใดนะอันนี้เฮ็ดคร่าวๆเลยนะซื้อนะครับ สี่บวกด้วย สิบครั้งที่สามกับหน่วยครั้งที่สาม ก็คือบวกเจ็ดบวกหก นี่เด้อ สี่บวกเจ็ดบวกหกนะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ สี่บวกเจ็ดบวกหก ได้แต้ม อ่าตัวนี้มันจะเป็นแต้มที่นะเป็นแต้มเจ็ด อ่าเก้าหนึ่งสามห้า เจ็ดเก้าหนึ่งสามห้าเป็นแต้มคี่ ทีนี้ รู้สึกว่าจะเห็นเจ็ดกับเก้าแล้วนะครับ เนี่ยไปใส่ละ โอ้ยเฮ็ดอยู่ผู้เดียวก็เสียผู้เดียว ไอ้ไอ้แต้มที่เขียนให้ว่าหันน่ะเอออยู่นี่ เดี๋ยวผมสิเอาอ่า คร่าวๆให้ก่อนนะครับ สูตรนี้มันจะได้อ่าเป็นแต้มคี่ไปเพราะฉะนั้นผมสิเอาเด่นตัวนี้ให้ อ่า นี่เจ็ดกับเก้าเด้อผมสิวงไว้ก่อนนะ แล้วอีกอันนึงอ่ะรู้สึกว่าจะเป็น หกเจ็ดแปด นะครับ ทางเบิร์ดมันสามสูตรแล้วเดี๋ยวผมถ้าเกิดว่าผมคิดได้เดี๋ยวผมจะลงให้อีกนะครับอีกสูตรหนึ่งผมยังบ่ทันได้ลงให้นะ ที่ว่ามันชนที่หกเจ็ดเอ่อหกเจ็ดแปดนี่ เดี๋ยวผมจะมาลงให้ทีหลังนะครับตัวเด่นก็คือเลขแปดแล้วตัวหนึ่งแล้วล่ะเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่า ก็ตามที่ผมว่าล่ะ หรือว่าพี่น้องมีเด่นตัวใดก็ให้เอาแต้มตามนี้นะแต้มมันก็ ยังเดินดีนะครับ แต่ก็ยังว่าแต่ว่าเลขมันก็ไม่เขาไม่รุดนะพี่น้อง <laughs> อย่าไปปักใจเชื่อหลายนะครับมันเป็นก็เป็นเพียงแค่แนวทางผมก็อ่านอยู่ได้ไอ้คอมเมนต์ก็ได้ผู้ลางคนมันว่าโอ้ เลขให้เลขหลายปานนี้ยังบ่เข้าผู้ลางคนก็ว่าโอ้ยบานแหอย่างนี้ยังไงก็ถูกผมก็อ่านดูคอมเมนต์ก็ได้บ่แม่นว่าผมบ่อ่าน ผมก็เลยบ่เอาสุดไงลงนะเห็นว่าตัดเลนแล้วมันก็บ่ถูกนั่นล่ะ ทางที่แต้มเนาะก็มีนะแต่ว่าสูตรในสูตรแต่ละสูตรมันบ่ได้เด่นสี่เนาะ งวดที่แล้วนะ มาเบิ่งงวดนี้นะครับ เด่นแปดหรือว่าพี่น้องมีตัวเด่นตัวใด อ่า อีกสูตรหนึ่ง นะ ก็ให้เอาแค่สิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ สิบล่างบวกหน่วยล่างได้เท่าใดก็ ให้เพิ่มแต้มไปนะครับ เดี๋ยวผมมีแต่กระดาษใบเก่านี่แหละ เด่นอีกใบหนึ่งก่อนเด่นอีกตัวหนึ่งก่อนอันนี้กระดาษใบเก่า เดี๋ยวผมสิไอเฮ็ด ย่อยๆให้เบิ่งจัก อ่ะเอานี้ก็แล้วกันนะครับ งวดแรกเห็นไหม ก็เอาศูนย์บวกห้าไปเลยนะครับศูนย์บวกห้าเท่ากับ ห้า หก เจ็ดนะคือเด่นนะครับ สิบล่างบวกหน่วยล่างแล้วก็นับไปจากสามจังหวะนะครับจะได้ห้า หก เจ็ด งวดต่อไปออกห้า หกนะห้าบวกหก ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ดก็ได้หนึ่ง สอง สาม อ่า ออกที่หนึ่งแปดนะครับมันก็เข้าที่เลขนี่แหละ ทีนี้หนึ่งแปด เท่ากับเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าศูนย์หนึ่ง ออกที่ หนึ่งสี่นะครับเข้าที่เลขหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งบวกสี่ เท่ากับ ห้า หก เจ็ดนะ เป็นเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือห้า หก เจ็ด อ่ะ ห้าหกเจ็ด เพราะฉะนั้นส่วนกันแล้วเจ็ดกับแปดนะครับเจ็ดกับแปดนี่ส่วนกันแล้ว นะพี่น้องครับลองไปเฮ็ดเบิ่งเองนะครับสิบล่างบวกหน่วยล่างแล้วก็เพิ่มแต้มไปนะ มันบ่ยากนะครับไปลองเฮ็ดเบิ่งไปย้อนเบิ่ง แต่มันก็เข้าบ่บ่โดนปานใดดอกว่าผมสิบ่ลงเป็นอันนี้ให้เบิ่งนะครับ ถ้าสิเอาอีหลีมันก็เข้ามา ก็ก็ลองไปบวกเบิ่งตั้งแต่ไอ้ ต้นปีพุ่นละ นะมันก็สิมีเข้ามีหลุดของมันมานะสองบวกสองเป็นสี่นะครับได้สี่ห้าหกมันออกสองสี่ สองบวกสี่เป็นหก หกเจ็ดแปดนะ หกบวกสี่เป็นศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองสามอ่าเพิ่มสี่จังหวะมันก็จะเข้ามาแต่ว่ามันก็ช่วงหลังมันมันบ่ได้เพิ่มหลายนะครับ จังที่เลขที่ออกอ่าหนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้าเท่ากับศูนย์กับศูนย์หนึ่งสองสาม งวดต่อไปมันจะออกหนึ่งห้านะครับ งวดต่อไปออกหนึ่งห้า หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกเจ็ดแปดมันออกเก้าเจ็ดเนาะ เจ็ดบวกเก้าอ่าเจ็ดบวกเก้าเท่ากับหก หกเจ็ดแปดนะเอาเพิ่มแค่สามจังหวะ อันนี้มันออกสามเก้าถ้าเพิ่มสี่จังหวะมันก็เข้าละ เจ็ดบวกสามเป็นสิบเท่ากับศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองอ่ะออกหนึ่งเก้านะครับเก้าบวกหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ กับศูนย์หนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสองอะไรออกศูนย์ห้าศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า ออกที่ห้าหก หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าศูนย์หนึ่งนะครับมันออกหนึ่งสี่อันนี้ก็คือการว่ามันสิออกตัวใด คุยไปคุยมาพี่น้องก็ยังบ่ได้เลขจักตัวดอก นะ <laughs> ก็เอาแค่แต้มมาให้เบิ่งนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องมีเอ่อตัวเลขใดก็ให้จับตาม จับให้มันเข้าแต้มนะ มักเจ็ดเจ็ดอะไรได้เก้าเจ็ดอะไรได้แปดเจ็ดอะไรได้เจ็ด เจ็ดยังได้หกนะครับ หรือว่า แปดกับแปดอะไรได้เก้าแปดอะไรได้แปดแปดอะไรได้เจ็ดแปดอะไรได้หกก็ว่าไปนะครับ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมที่ไอ คำนวณสูตร แต้มอีกสักสองสูตรนะครับ เดี๋ยวผมไอเขียนอ่า อันนี้อันนี้แต้มหลักเด้อ อันนี้เป็นแต้มรองแต้มรองก็คือ เจ็ดเก้าหนึ่งสามห้า พี่น้องอย่าไปสับสนกับมันนะครับอันนี้เป็นสูตรที่หนึ่ง อันนี้เป็นสูตรที่สอง สูตรนี้มีเข้ามีหลุด <coughs> สูตรนี้มีหลุดครั้งหนึ่งนะเป็นสูตรเก่าทั้งเบิดนะครับ ที่แน่เห็นแต้มชนเอ่อชนที่เจ็ดกับเก้าแล้วล่ะ แต่ว่าชนก็อย่าว่าจะมาเด้แต่ทีนี้เนี่ยนะหกเจ็ดแปดเก้านี่ผมว่า แต้มอ่ะสี่ตัว จับมันก็สี่สิบชุดพู้นแล้วไปกลับอ่ะสี่สิบชุด เราก็ต้องหาดับหาเด่นมาตัดนะครับ ดับก็ได้เฮ็ดไว้แล้วล่ะ <coughs> เดี๋ยววันนี้ คิดว่านะครับ สิบ่ลังเลสิบ่เอาเลขวิ่งมายุ่งนะครับว่าเลขวิ่งมันกับเขาบ่ยาวดอก โอเคครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวจังใดกะคอมเมนต์มาถามไทยกันได้ ครับผู้ใดมีสูตรแต้มล่างกะ ส่งมาให้เบิ่งน้ำแน่ล่ะอย่าเอาเก็บไว้แต่น้ำเจ้าของหลายนะครับเอามาสดกันซอยๆกันนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ